สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ พอดีว่าผมมานั่งทำงานที่ที่บ้านนะ แล้วก็ค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับวัดต่างๆ ไปเรื่อยๆนะ มาเจอเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นของสำนักพระพุทธศาสนาครับ ได้รวบรวม รายชื่อวัดร้างไว้ทั่วประเทศเลยนะฮะ รวมถึงได้บอกตำแหน่งพิกัดไว้ด้วย ซึ่งก็มีบางวัดนะครับที่ได้ระบุตำแหน่งพิกัดไว้ เดี๋ยววันนี้ครับผมพาไปดูข้อมูลเลยครับ นี่ครับเป็นเว็บไซต์ของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับ ได้รวบรวม ทะเบียน ศาสนสมบัติกลางและวัดร้างทั่วประเทศไว้นะครับ สามารถดาวน์โหลดออกมาได้นะ นี่กดดาวน์โหลดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะติดลิ้งก์ไว้ให้นะครับ นี่เข้าไปตรงนี้เลย เพราะว่าทางสำนักพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาเผยแพร่แล้วนะครับ ไม่ใช่ความลับใดๆนะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้กันได้เลย ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ผมกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้เห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปได้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ วัดร้างเนี่ยมีเยอะมากเลยไม่รู้กี่วัดเนี่ยเขาไม่ได้ ระบุ จำนวนวัดไว้นะครับ แต่เยอะมากเนี่ยหลายหน้าเลยห้าสิบสองหน้าครับ ผมจะยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างวัดหนึ่งแล้วกัน ที่อยุธยาครับ เดี๋ยวผมหาก่อนอยุธยา ภาคใต้ภาคอะไรก็มีทุกภาคเลยเนี่ย หัวชัยนาทวัดร้างก็เยอะนะ เนี่ย วัดร้างเพียบเลย นครนายกก็เยอะ ปทุมธานีก็มี อ่ะมาที่อยุธยาครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างที่วัดท่าหอยแล้วกันที่หลายๆคนก็รู้จักกันดีนี่นะฮะ วัดท่าหอย จะบอกพิกัดไปด้วยนะ บางวัดไม่บอกพิกัดนะครับ เนี่ยบางวัดไม่มีพิกัด เนี่ยจะเป็นว่างไว้เงี้ยน่าจะยังไม่สำรวจนะครับ แต่มีรายชื่อแล้ว รู้ตำบลรู้อำเภอแล้วนะ วัดท่าหอย อันนี้หลายคนรู้จักดี ผมจะลอง copy พิกัดตรงนี้มานะครับ นี่ copy มา แล้วไปที่ไหนครับ ไปที่ Google Map เลยครับ เรา copy ตรงนี้มานะครับ สามารถ copy พิกัดมาได้เลยนะเนี่ย มันจะบอกละติจูดลองดิจูดอะไรของเขาไว้อะเป็นตัวเลขมานะ มาใส่ช่องนี้ได้เลย นี่ครับ ก็ใส่ลงไป copy มาแล้วใส่ลงไปครับ นี่ ตรงจุดแดงๆนี้นะครับ ตรงที่เป็นระบุตำแหน่งไว้เมื่อกี้ครับ ตรงนี้ เนี่ยบริเวณวัดท่าหอยจริงๆครับ เดี๋ยวลงไปดูครับ ปึ๊บ ลงมาดูแล้ว นี่ลงมาดู เดินไปดู ใช่เลยนะ นี่วัดท่าหอยเนี่ย ริมคลองประทากูจามเนี่ยตรงเนี้ยคลองประทากูจาม แล้วตรงข้ามนี้คือวัดตะเวทเนี่ย ตรงเนี้ย วัดตะเวทหลายคนก็รู้จักกันดีครับ เคยมาเที่ยวกันแล้วแหละ ที่จะมี หน้าบันนะ หน้าบันพระตำหนักนะ สวยงามมาก วัดตะเวทอันนี้คือวัดท่าหอย วัดท่าหอยที่ พระอธิการสุขไกเทือนนะ พระสังฆราช ในอดีตครับ เคยจำพรรษาที่นี่ ตรงข้ามกับวัดตะเวทเป๊ะเลยครับ นี่นะท่านสามารถเอาข้อมูลเนี้ย ไปใช้ในการค้นหาวัดร้างได้ถ้าเกิดว่ามันบอกพิกัดแล้วก็ไปตามพิกัดได้เลยอันไหนไม่มีพิกัดก็คงต้องเดินทางสำรวจเลยนะถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ไม่มีพิกัดบอกไว้เนี่ย อาจจะต้องเดินทางไปดูแล้วก็ไปดูตามตำบลอำเภอถามชาวบ้าน โอ้วัดร้างเยอะจริงๆนะเนี่ย ห้าสิบสองหน้าเลย อ่ะลองดูนะครับเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วดาวน์โหลดไปใช้กันนะเพราะว่าทางสำนักพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาเผยแพร่นะผมไม่ได้เผยแพร่เองนะนี่สำนักงานพุทธศาสนาเขาเผยแพร่มาแล้ว โอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ